เอ้ยยังก็มาไกลยังก็มาไกล เอาจริงๆนะ ได้ยินแบบจับปลาจับปลาตลอดเลยแต่ฟังมาอะไร สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะจะมา reaction MV เพลงของพี่ JAYB นะคะชื่อเพลง By the Way นะคะ วันนี้จริงๆอะ เรา reaction วันเดียวกับลิซ่าเลยถามว่าเคยเห็น spoil ไหมก็เคยเห็นมาบ้าง แต่ว่าเราจะมา พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยทุกคน เต้าเพื่อนเต้าเพื่อนน่ารัก ตอนเห็น teaser ก็แบบนู้นแล้วนะนี่แบบ ความหล่อนั้น หยิบรูปใครอ่ะ อ๋อเป็นรูปรูปรูปตัวเอง คือเราก็เต้นไปแล้วนะคะ ในอินสตาแกรมอินสตาแกรมนะคะ ตรงนี้นะคะ คือถ้าเต้นอะรู้หมดแล้วเพลงเคยฟังแล้วแต่แบบไม่เคยดู MV อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบพี่บีลมเมอร์เป็น เพลงเดี่ยวครั้งแรกนะ ความรู้สึกแบบแต่งตัวแบบสบายๆไม่แบบไม่ซีเรียสกับการแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่งแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย อยู่ก็พูดเพราะงงตัวเอง อยากดูแล้วเต้นไปดูในไอจีได้เลยทุกคน โอ้ย พี่เจปาร์ค บนเครื่องบิน ที่มีแอร์โฮสเตสเต็มไปหมดเลย มีความสาวล้อมนั้น First class แล้วหนึ่ง เอ้ยยังก็มาไกลยังก็มาไกล คน เอาจริงๆนะ ได้ยินแบบจับปลาจับปลาตลอดเลยแต่ฟังมา หล่ออะหล่อน่ารักหล่อแบบหล่อมาก จบแล้วทุกคนจบแล้ว ก็บอกเลยว่า เอ็ม วี พี่บีก็น่ารักมากๆนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็นแบบได้เห็นแบบท่าเต้นอะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะของพี่บีอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเต้นแบบ ไปแบบ เหมือน ดีแอค เหรอ หรืออะไรแบบเต้นกับพี่บีนะคะ แต่ว่าพี่บีไม่เอานะแต่ว่าเห็นทุกคนแบบขึ้นใน story พี่บีเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าได้เต้นแล้วรู้สึกแบบดีใจมากนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บอกเลยว่าตัวเองเป็นอากาเซ่มากเลยนะคะ เป็นอากาเซ่จริงๆนะคะ ฝากไปชม เอ็ม วี พี่บีนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี ของทุกๆคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุกยอมแบมแบมนะคะ แล้วก็ของทุกๆคนช่วย support ไอดอลทุกคนแล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
twenty-four every day, you're my baby. Did you feel me, bam, you're my baby. twenty-four every day, you're my baby. Did you feel me, bam, you're my baby.